สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube X ดัมซิ่งครับผม อู้เจออุปสรรคฝนตกพี่น้อง โอ้ งานเข้าเลย ของเต็มรถเลยครับ เอ้ยจัดของก่อน ดูของเต็มรถเลยครับ แหมฝนนะ ฝนตกตลอดเลย จัดของกันครับ นี่แหละ อ่ะสวัสดีกันเป็นทางการนะครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube X ดัมซิ่งครับผม ฝน ฝนตกครับพี่น้อง ของเต็มรถเลย วันนี้มันจะทับขนมแล้วเนี่ย ต้องเอาออกไว้ จัดของก่อนพี่น้อง ฝนตกแรงมาก ตกปล่อยๆเลย นี่แหละอาชีพพ่อค้าครับที่เจออุปสรรคคืออะไรนี่แหละ ฝนตก ฝนตกครับ ตกปล่อยๆ ปิดท้ายได้ ของเยอะ ของเยอะมากครับวันนี้ เนื่องจากเมื่อวานนี้ไม่ได้มาตลาด จัดเยอะๆเลย
แม่นบ่แม่นบ่ ไปไปไป เบิ่งแต่ทางซ้ายบ่เปียกแล้วติ
เฮ้ เอ๊ะเหลืออะไรวะเนี่ยขนมมันมาส่งอย่างนี้ เอ้ารถล็อก อู้ข้างหน้ารถก็มีไว้ ขนมมันนั้นยังไม่มาส่งเลย ไม่ ไม่ถึงอีกเลย อู้เปียกหมดแล้วครับ เฮ้ยเหลือปลาต้องโกอีกว่า จัดเต็มที่เลยวันนี้ ฝนก็ตกครับ ไอตัวรัดดึงนั่นก็ไม่ได้เอามา ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าตีห้าครึ่งครับ ตีห้าครึ่งแล้ว ยังไม่เสร็จนะครับนี่ตีห้าครึ่งนะ ฟ้าเริ่มสว่างแล้วครับดู เนี่ยผมไม่ได้เอาตัวครอบนั้นมา ขออนุญาตคลุมผ้าใบก่อนนะครับผมฝนตก ไปได้ไหม เดี๋ยวขออนุญาตคลุมผ้าใบก่อนครับ อ่ะตอนนี้เราก็ คลุมผ้าใบเสร็จแล้วครับผม อู้ฟ้าสว่างนะครับตีห้าครึ่งครับ เสร็จแล้วครับ ต้องไปเอาออกขับรถออกไปเอาปาท่องโกอยู่ข้างหน้านู้นครับ ตอนนี้ขอเผาหัวก่อนพี่น้องอู้ ผมเปียกหมดแล้วครับ มีน้ำแล้วก็มีอของมึนของเมาครับ <laughs> เบียร์ช้าง เอาของไปด้วยครับวันนี้เต็มรถเลย แอดเหมือนกันครับ เฉพาะน้ำยี่สิบห้าแพ็คเฮ้ยยี่สิบแปดแพ็คนี่ก็หนักพอสมควรแล้วนะครับน้ำเนาะ นี่แหละอุปสรรคครับของ อ่าที่ผมต้องเจอครับ หน้าฝนนี่แหละฝนตกครับฝนตกยังไม่หยุดนะครับนี่ ฝนปล่อยๆทั้งคืนเลยครับ เออ ไป เราก็เดินทางกลับบ้านครับ ฝนตกด้วย เออ พี่น้องเอ้ย เออของเต็มหน้าทั้งหน้าทั้งหลังเลยพี่น้องงานนี้เอ้าจัดของก่อน เออ เออ โอ้เอา จัดพอไปได้ครับมาดูดิว่า วันนี้เราเอาของหมดกี่หมื่น กี่บาทหมื่นสามครับ หมื่นสามหนึ่งหมื่นสามร้อย หนึ่งหมื่นสามพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาท ฝนตกฝนตกพี่น้องเลย อายุพึ่งมา เอาไปได้ก็ไปวะหัวหน้าจอดรอให้หนัง เอา ไปได้อยู่รถทุกคันยังไปได้เนาะ Fortuner จะไปไม่ได้บอก ตอนนี้เราก็จะออกไปเอาของอีกชิ้นหนึ่งครับแล้วก็จะ กลับบ้านเลย ตีห้ากว่าแล้วครับจะหกโมงเช้าแล้วครับผม นี่ ตีห้าสามสิบเก้า ตีห้าสามสิบเก้าครับ ฟ้าสว่างเลย มาตั้งแต่ตีสามครับกลับตีห้ากว่าจะถึงบ้านก็หกโมงเช้าครับ นี่รอให้รถเข้าไปก่อนหลบรถหลบรถ เดี๋ยวไปเอาอ่าของที่เราสั่งไว้ครับ นี่แหละ ที่เราต้องเจอครับหน้าฝน ต้องเตรียมผ้าใบติดรถไว้ครับการมาตลาดนะ เราไม่รู้หรอกว่าวันไหนฝนจะตกไม่ตกครับ ของครบแล้วพี่น้องเมื่อเฮ้า ฝนตกด้วยครับ เออ ผมไม่เสียวแล้วเสียเวลายกเอ่อพกลังครับซึ่งเป็นลังเนาะ ลังพกลังเหล้าลังอะไรเงี้ยมันจะรั่วมันจะแตกครับบางทีมันจะร่วงเราต้องระมัดระวังครับ ดูฟ้ามืดหมดเลย เออ หนาวครับงานนี้บอกเลย สงสัยมื้อนี้เขาบ่ได้สิบ่ได้ทำงานดอกพี่น้อง ดูอ่ะ บ้านกรวดมืดตึ๊บเลย มืดตึ๊บเลยครับทุกคน อุปสรรค พูดเราไปเร็วไม่ได้รถหนักด้วยดินี่ ต้องไปเรื่อยๆครับ อ่าโอเคครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละครับการมาตลาดของเราที่เจออุปสรรคครับตัวเปียกหมดเลยผมอะ ดูว่า การฝนก็ไม่ได้มาครับเราก็นึกไม่ถึงด้วยครับดูเปียกหมดเลย <laughs> ยับ เสื้อหนาวก็เปียกครับ พรุ่งนี้เราต้องเอาเสื้อกันฝนติดมาละ งั้นไม่ไหวครับเป็นไข้แน่นอนถ้าแบบนี้ โอเคครับของทั้งเต็มหลังรถทั้งเต็มหน้ารถครับ <laughs> โอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับฝากกันนะฝากแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม วิถีชีวิตนะครับประจำวันของเอ็กซ์ดัมซิ่งครับนี่แหละการมาตลาดครับ โอเคคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ